โอเค สวัสดีนะคะสำหรับแฟนๆ แล้วก็ผู้ติดตาม Gracella ทั้งหลายนะคะ วันนี้คือมีหนึ่งคำถามที่ลูกค้าถามกันมาเยอะมาก ถามแทบทุกวันเลยว่าอ่าจะซื้อกัวซาเนี่ย เพราะว่าทาง Gracella เราอ่ะจำหน่ายกัวซาหิน Rose Quartz แท้แบบนี้นะคะ สีชมพูสวยมากนะคะ ลายหินมันจะไม่เหมือนกันสักอัน แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแนวๆนี้นะคะ ก็จะการเจียระไนของหินนะจะ smooth มากนะคะแบบนี้ คำถามที่ทุกคนถามมานะคะ ก็คือเหมือนกับว่ากัวซาเนี่ยกับไอตัว roller นะคะ เนี่ยค่ะ Rose Quartz Roller เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกัวซาซึ่งทำมาจาก Rose Quartz แท้ๆนะคะ มีลายสีทองของ Gracella เนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วถ้าจะต้องเลือกซื้อจะต้องเลือกซื้ออันไหนดีนะคะ แล้วก็ยังมีคำถามอีกเยอะมากว่า นอกจากกัวซาแล้วแล้วไอตัวที่เป็น rose quartz ที่เป็นรูปหัวใจอ่ะจะซื้ออันไหนดี ไม่รู้จะเลือกอะไรนะคะ อันดับแรกขอแยกความแตกต่างก่อนนะคะ ว่าระหว่างกัวซาเนี่ยกับตัว roller ควรใช้อันไหนอันไหนเหมาะกับใครนะคะ อันดับแรกเนี่ยขอเริ่มที่ roller ก่อน roller เนี่ยมันจะมาส่วนใหญ่นะคะ มันจะมาสองหัว ก็คือหัวเล็กที่เอาไว้นวดใต้ตานะคะไม่ควรนวดหน้าตอนมี makeup นะ ควรล้างก่อน แต่วันนี้เราจะมามาบอกถึงความแตกต่างก่อน ก็คือตัว roller นะคะ roller จะมีหัวใหญ่กับหัวเล็กนะคะ หัวเล็กก็แบบใต้ตาหรือบริเวณเล็กๆ แบบที่เข้าถุงยอกอะไรแบบนี้ แล้วอันใหญ่ก็คือนวดแก้มไปเลยแบบนี้นะคะอ่า roller เนี่ยมันจะหนึ่งเนื่องจากมันทำมาจาก rose quartz ซึ่งเป็นหินจริงนะคะ ดังนั้นมันจะได้ความเย็นนะคะ relax เหมือนกับกัวซา ดังนั้นก็คือจะได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ อันดับหนึ่ง อันดับสองก็คือช่วยให้ครีมเนี่ยซึมไวนะคะ เวลาเราทาครีมทา oil หรือว่าทาอะไรก่อนใช้เนี่ย แล้วเราก็จะลงตัวนี้นวดนวดนวดขึ้นไปนะคะ ก็จะได้พันความผ่อนคลาย แล้วก็ตัวนี้มันใช้ง่าย มันแค่แบบมันกลิ้งกลิ้งแปรงฟันไปด้วยกลิ้งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่มันจะไม่ได้แต่ความต่างที่มันจะไม่ได้เหมือนกัวซา คือมันจะไม่ได้แบบถึงขั้น drain น้ำเหลืองนะคะ แล้วก็ยกกระชับเหมือนที่กัวซาทำนะคะ เพราะว่าไอ้กัวซาเนี่ยมันจะยากกว่าตรงมันจะมีเทคนิคในการนวดนะคะ เพราะว่ากัวซามันทำได้มากกว่า มันมันทั้งสามารถทำให้ครีมซึมไวนะคะทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ แล้วยังกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองนะคะ drain น้ำเหลืองดีท็อกซ์หน้านะคะ นอกจากนี้นะคะ motion ในการนวดของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การนวดลงเนี่ยเป็นการดีท็อกซ์น้ำเหลืองนะคะทุกคน แล้วก็การนวดขึ้นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วก็อย่างงี้ใช่ไหม อย่างเงี้ย ไม่ไม่ควรนวดตอนมี makeup เราทำให้ดูเฉย อ่า การนวดขึ้นอย่างเงี้ย การนวดลงคือเดน้ำเหลืองนะคะ การนวดขึ้นคือการลิฟต์นะคะ คือการยกกระชับกล้ามเนื้อนะคะ ให้หน้าเนี่ยเป็น shape ที่เขาเรียกอะไรคะ มี shape ที่เราต้องการนะคะ เวลาเรานวดไป โอเคไหมคะ ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้ว อ๋อ อันนี้ผ่อนคลาย แล้วก็ครีมซึมไวนะคะ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ส่วนอันนี้ผ่อนคลายครีมซึมไวยกกระชับหน้า แล้วก็เดน้ำเหลืองได้ด้วย ดังนั้นเนี่ย แล้วโดยทั่วไปอ่ะเขาอาจจะขายเป็นเซตก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะแบบ ขายแยกนะคะ อย่างอย่างของเราอะถ้าเป็น rose quartz จริงอะตัวนี้จะราคาสูงกว่ากัวซา for sure เลยนะคะอ่าแต่สำหรับส่วนตัวนะคะ คิดว่าไหนๆจะใช้แล้วก็คือซื้อกัวซาไปเลย แล้วก็นวด แบบได้ลิฟต์หน้าแล้วได้เดนน้ำเหลืองกับแบบ ให้ครีมซึมไว like all in one ในครั้งเดียวที่ใช้ไปเลยดีกว่า ก็เลยทาง Gracella ก็เลยคัดมาเฉพาะแค่กัวซานะคะ แต่เนี้ยก็สวยดีหมายถึงเราก็มีเหมือนกัน มันก็แฟนซีดีที่จะมีใน vanity ของเราแบบนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้หวังว่าคงจะไขข้อข้องใจนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่สงสัยว่าเออ โรลเลอร์หรือว่ากัวซาดีนะคะ คิดว่าทุกคนก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะคะว่าอันไหนเหมาะกับใคร อย่าลืมนะคะกัวซาก่อนใช้เนี่ยคลิปใน YouTube สอนเยอะมากเลือกเอานะคะ สักอันที่คิดว่า หนึ่ง ใช้แล้วเขาเรียกอะไรถูกจริตกับเรานะคะ บางมันสอนไม่เหมือนกันเลย ไปดูมา สิบ คลิป ยี่สิบ คลิปนะคะ ไม่เหมือนกันสักอันนะคะ แต่ที่หลักๆนะคะ วิธีนวดนะคะ เวลาเรายกขึ้นใช่ไหม เขาให้ motion ในการยกอ่ะ คือคุณต้องจับแล้วก็แทบจะ flat ไปกับผิว ไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่ใช่ตั้งฉาก แต่แทบจะ flat แล้วก็นวดขึ้น นวดขึ้นแบบนี้ซึ่งทาง Gracella นะคะ มีคลิปวิดีโอนะคะ สอนนวดกัวซานะคะ หน้าเพจ หน้า ไอ จี นะคะ หน้าเว็บไซต์นะคะ ลองไปดูแล้วก็หรือผ่านทาง YouTube ของ Gracella Organic ก็ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยหวังว่าคงจะมาไขข้อข้องใจสำหรับใครที่ถามว่ากัวซาหรือว่าโรส เอ่อโรลเลอร์ดีนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ มีแค่นี้ค่ะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ